Three, two, one.
เดินเซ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 มายืนตรงนี้ไม่รู้ตอนไหนใจละลอยตาลายก็เพราะมันง่อยก็เพราะมันเหงาเดินมึนมึนมัวมัวมารู้สึกตัวก็เห็นหน้าเขาเจอคนหน้ายาวๆสวยกว่าทางมียังมาต่อย ลงมาดูนาเดินมาทำใจ คงสบายคงสบายขึ้นได้หน่อย มันเจริญตาในทุ่งนาน้อยลมเย็นๆเดินเล่นดีกว่า นามีรูมีรูปูมีรูงูอยู่เต็มรูนาลองแย่ดูในรูปูดันเจองูในรูปูนา
สวัสดีครับ
อุ้ยบ้าบอ เดินเซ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 มายืนตรงนี้ไม่รู้ตอนไหนใจละลอยตาลายก็เพราะมันง่อยก็เพราะมันเหงาเดินมึนมึนมัวมัวมารู้สึกตัวก็เห็นหน้าเขาเจอคนหน้ายาวๆสวยกว่าทางมียังมาต่อย ลงมาดูนาเดินมาทำใจ คงสบายคงสบายขึ้นได้หน่อย มันเจริญตาในทุ่งนาน้อยลมเย็นๆเดินเล่นดีกว่า นามีรูมีรูปูมีรูงูอยู่เต็มรูนาลองแย่ดูในรูปูดันเจองูในรูปูนาไอ้ไอ้อุยบาบอ โอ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  โอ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  ไอไออาอาอา โอยโอยโอโอโอยโอยโอนามีรูนามีรูในรูปู
สวัสดีครับเด็กๆ
เด็กๆเราพร้อมจะไปทัศนศึกษากัน
นามีรูมีรูปู มีรูงูอยู่เต็มรูนาลองแย่ดู ในรูปู ดันเจองูในรูปูนา ไอ้ไอ้ นามีรูมีรูปูมีรูงูอยู่เต็มรูนาลองแย่ดู ในรูปู ดันเจอ งูในรูปูนา ไอ้ไอ้อะอุยบาบอ
สวัสดีครับคุณครูคนสวย
ขอบใจนะเจ้าปูนาที่พาเรากับเพื่อนๆไปเที่ยวทุ่งนา บ๊ายบายเจ้าปูนา
บ๊ายบายเมอร์ซี่
โอมนามิรูนามิรูนามิรู นามีรู มีรูปู มีรูงูอยู่เต็มรูนา ลองแย่ดูในรูปู ดันเจองูในรูปูนา ไอ้ไอ้อะ นามีรู มีรูปู มีรูงูอยู่เต็มรูนา ลองแย่ดูในรู
ถ้าชอบเพลงนามีรู ดาวน์โหลดได้ที่ ดอกจันสองสองสามหกห้าห้านะคะ
พี่ลูกตาล
อะไรแป๊บนึงอะไรเล่าไปเร็ว
มานี่ก่อน ไปละบ๊ายบาย ลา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 เจอเธอทีไรใจมันเต้นตุบตับตุบตับ ขาสั่นพับพับ step ยังกะเต้น rock and roll บอกได้คำเดียวเธอน่ะโดดโดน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 จะเข้าไปคุยคุยต้องคุยสักครั้งสักหนก็คันเธอสะจนไม่รู้ว่าพูดอะไรออกไป สู้สู้ซ่าซ่าปาทังก้าปาทังกี้สู้สู้ซีซีปาทังกี้ปาทังก้า คุณแม่ซักผ้า คุณอาสระผม ลูกอมโบตันยาสีฟันคอเกต สบู่วิเศษวิเศษจริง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  พอเธอมองตาฉันทำหน้าเลิกลักเลิกลัก ปากคอก็หนักแอบแอบหลบหลบไม่กล้าสบตา มันพูดไม่ออกละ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 ลารวบรวมหัวใจลองกับเธอสักตั้งดีกว่า แล้วมือไม้ก็ชาไม่รู้ว่าพูดอะไรออกไป บ้านผีสิงจับเจ้าหญิงมาทรมาน จับเจ้าชายมาทร ยศจับแม่มดมาดึงสะดือจับกิ้งกือมาทำก๋วยเตี๋ยวจับแมวเหมียวมาเต้นระบำจับแมวดำปักกระเป๋ายิงฉุบ เขินเขินเขินก็มันเขินเขินเขินตะลุมตุมโบ ตุมโบ โกโกโกจนเดฉันโตะโตะโตะตะลกตกหลุมอะตกหลุมรักว้าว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 
เรามาต่อสู้กันอย่างลูกผู้ชายไหมล่ะ ได้เลย ถ้าเราชนะ นายต้องเลิกแกล้งเมอร์ซี่ ถ้าเราชนะเมอร์ซี่ต้องเป็นแฟนเรา
พอเธอมองตาฉันทำหน้าเลิกลักเลิกลัก ปากคอก็หนักแอบแอบหลบหลบไม่กล้าสบตา มันพูดไม่ออกละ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 ลารวบรวมหัวใจลองกับเธอสักตั้งดีกว่าแล้วมือไม้ก็ชาไม่รู้ว่าพูดอะไรออกไป อยากกินไข่พะโล้โปกินกับแกงกะหรี่โปอยากกินกล้วยบวชชีกะหล่ำปีน่ากินน่ากินอยากกินไข่พะโล้โปกินกับแกงกะหรี่โปอยากกินกล้วยบวชชีกะหล่ำปีน่ากินน่ากิน เขินเขินเขินก็มันเขินเขินเขินตะลุมตุมโบ ตุมโบ โกโกโกจนเดฉันโตะโตะโตะตะลกตกหลุมอะตกหลุมรัก แม่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วยอยู่บนหลังคาตกลงมาทายาหม่องยี่สิบกล่องก็ไม่หายไปหาหมอหมอไม่อยู่ไปหาปู่ปู่ซักผ้าไปหาย่าย่าตำหมากกระเด็นใส่ปากอร่อยจังเลยงุ้งงี้งุ้งงี้ว้าวว้าวว้าว
อ่ะ เรามีของฝันจะให้เธอ
ขอบใจนะ เราก็มีเหมือนกัน อ่ะเราให้
เมอร์ซี่ กลับบ้านได้แล้ว
อ้าวพี่ลูกตาลแป๊บหนึ่งนะคะ เรากลับก่อนนะบ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกัน
เขินเขินเขินก็มันเขินเขินเขินตะลุมตุมโบ ตุมโบ โกโกโกจนเดฉันโตะโตะโตะตะลกตกหลุมอะตกหลุมรักว้าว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 